สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิว Smart Multimeter จากทาง GVDA ให้ชมกันอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ก่อนหน้านี้เคยทำรีวิวให้ชมไปแล้วตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัว GVDA GD หนึ่งศูนย์เจ็ด นั่นเองนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้ชมรีวิวของเจ้า จี ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะครับ ผมจะขึ้นไว้ให้ช่วงท้ายคลิปตรง end screen นะครับ สามารถไปดูตรงนั้นได้นะครับสำหรับตัวนี้รหัสชื่อรุ่นจะเป็น GVDA GD หนึ่งศูนย์เก้า Smart Digital Multimeter นะครับ ในกล่องก็จะมีเป็นตัวเครื่องมาให้หนึ่งตัว แล้วก็สายโพรบสีดำแดงมาให้คู่หนึ่งนะครับ มีเป็นคู่มือภาษาอังกฤษมาให้ด้วยนะครับสำหรับคู่มือนี้ต้องบอกว่าบอกรายละเอียดต่างๆได้ครบถ้วนชัดเจนดีมากนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก AliExpress ราคาก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท อันนี้เป็นราคาตอนที่สั่งนะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนขึ้นลงได้แล้วแต่ร้านค้าเขาอีกทีหนึ่ง ถ้าว่าท่านไหนสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมใส่เป็นลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็สั่งซื้อจากลิงก์นั้นได้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูรอบๆตัวกันสักนิดนึงนะครับ ตัวจะไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเทียบกับมัลติมิเตอร์โดยทั่วๆไป แต่ถ้าไปเทียบกับปากกาวัดไฟแล้ว ตัวมันจะอ้วนกว่านิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ในส่วนของบริเวณด้านหน้าก็จะมีปุ่มให้เราเลือกใช้งานอยู่ สาม ปุ่มด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม power นะครับ กดค้างไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับ อ่า ตัวเครื่องก็จะติดขึ้นมานะครับ ถัดมาก็เป็นปุ่ม hold แล้วก็ปุ่มปิดเปิดไฟฉายนะครับ โดยที่จะมีไฟฉายอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ ถัดมาก็เป็นฟังก์ชันนะครับ ก็กดเลือกโหมดการใช้งานต่างๆ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนนี้ก็มีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าก็แสดงผลการใช้งานต่างๆได้ครบถ้วนดีนะครับ เป็นไฟแสดงสถานะต่างๆ แล้วก็ในส่วนหัวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ เอ็น ซี วี นะครับ เอ็น ซี วี ก็คือ Non Contact Voltage เอาไว้วัดว่ามีไฟไม่มีไฟโดยที่เราไม่ต้องไปแตะกับทองแดงด้านในนะครับ แล้วก็ในส่วนท้ายตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องที่เอาไว้สำหรับเสียบสายโพรบนะครับ เส้นดำเส้นแดงนะครับ และในส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะใส่ถ่าน สาม เอ อยู่ สอง ก้อนด้วยกัน โดยที่ถ่านเนี่ยเขาจะไม่แถมมาให้นะครับ เราต้องหาใส่เอง เวลาจะใส่ก็ถอดสกรูตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไป สอง ก้อนก็พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับว่า Smart Multimeter ตัวนี้สามารถที่จะวัดอะไรได้บ้างนะครับ เวลาเรากดเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าจอหลักก็คือตรงนี้นะครับ เอ็น ซี วี Non Contact Voltage ก็คือเอาไว้วัดไฟโดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสกับโลหะที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วถ้าสังเกตดูบริเวณหน้าจอนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีนาฬิกาสีเขียวอยู่ด้านบนนะครับ บน เอ็น ซี วี นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นโหมด Auto Power Off ก็คือถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้ตัวเครื่องติดต่อกันนาน สิบห้า นาทีนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการปิดให้เราโดยอัตโนมัติป้องกันถ่านหมดนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดฟังก์ชันให้ดูนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ สำหรับโหมด auto เนี่ยสามารถวัดได้ถึงสี่ย่านด้วยกัน สังเกตตัวสีเขียวที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือวัดโวลต์ ดี ซี โวลต์ เอ ซี ค่าความต้านทาน แล้วก็วัดค่าความต่อเนื่องนะครับ ตัวมัลติมิเตอร์เนี่ยจะเลือกย่านให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับทั้งสี่ย่านนี้อ่ะลองกดฟังก์ชันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการวัดความถี่นะครับ วัด capacitor วัดไดโอด สำหรับโหมดนี้นะครับเอาไว้ใช้งานเหมือนกับไขควงไฟฟ้า แต่ว่าเราจะต้องใช้งานร่วมกันกับสาย probe สีแดงนะครับ ก็คือต่อสายสีแดงหนึ่งเส้นแล้วก็ไปจิ้มนะครับในปลั๊กดูว่า เส้นไหนเป็นเส้นลายเส้นไหนเป็น neutral นั่นเองนะครับ สำหรับโหมดนี้จะเอาไว้วัดสำหรับการเรียงเฟสของไฟนะครับ ก็จะเป็นไฟแบบสามเฟสนะครับ เพราะมันก็จะมีเส้น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ ก็จะใช้โหมดนี้ในการวัดว่ามันเรียงลำดับถูกต้องไหมนะครับ เพราะว่าถ้าถูกต้องเนี่ยมันก็จะแจ้งให้เราทราบว่าถูกต้องนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกต้องมันก็แจ้งให้เราทราบอีกว่าไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะถัดมาก็วนมาที่โหมดเดิมก็คือ เอ็น ซี วี นะครับ เดี๋ยวผมมาไปใช้งานในแต่ละโหมดให้ชมกันดีกว่านะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน เรามาเริ่มต้นการใช้งานย่านวัดแรกกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็น ซี วี นะครับ สามารถใช้แบบตัวเปล่าๆแบบนี้ได้เลย เอาไว้สำหรับเช็คว่ามีไฟหรือว่าไม่มีไฟนั่นเองนะครับ และยังสามารถจะเช็คได้ด้วยนะครับ ว่าเส้นไหนเป็นเส้น neutral เส้นไหนเป็นเส้นไลน์ถ้าหากว่าเป็นเส้น neutral นะครับ ตัวมัลติมิเตอร์ก็จะแสดงค่าออกมาแบบนี้นะครับ หรือถ้าเป็นเส้นไลน์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ และเรายังสามารถที่จะเอาไปเช็คไฟก็คือตามสายไฟต่างๆ ลักษณะแบบนี้นะครับว่าสายไฟเส้นนั้นๆเนี่ยมีไฟหรือไม่มีไฟนะครับ เพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้นะครับ ไปทำงานอาจจะได้รับอันตรายได้นะครับ เอาไว้เช็คพวกสวิตช์ต่างๆ แบบนี้ก็ได้ สำหรับย่านวัดถัดมานะครับที่เราจะใช้เนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้สาย probe ด้วยนะครับสำหรับมัลติมิเตอร์ตัวนี้เนี่ยทนแรงดันสูงสุดได้ที่ หกร้อย โวลต์นะครับทั้ง เอ ซี และ ดี ซี เราก็จะทำการเสียบสาย probe เข้าไปนะครับ ก็คือสาย Input แล้วก็สาย Common นะครับ จากนั้นเราจะกดที่ปุ่มฟังก์ชันหนึ่งครั้งนะครับ มันจะมาที่โหมด auto นะครับ ซึ่งในโหมด auto เนี่ยมันจะวัดได้ถึง สี่ ย่านวัดด้วยกัน ก็คือเอาไว้วัด โวลต์ ดี ซี นะครับ หรือว่าวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงพวกแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ แบตรถยนต์มอเตอร์ไซค์แบตเครื่องมือช่างพวกนี้นะครับ สามารถวัดเช็คแรงดันได้หมดเลยนะครับ ย่านถัดมาก็เอาไว้วัดโวลต์ เอ ซี หรือว่าวัดแรงดันไฟบ้านนะครับ อันนี้ก็ สองร้อยสิบเอ็ด โวลต์ เพราะแรงดันไฟบ้านเราก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบ บวกลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถสลับสายวัดได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับจะวัดด้านไหนก็ได้ และอีกหนึ่งย่านวัดที่สามารถทำได้ก็คือเอาวัด ค่าความต้านทานหรือว่า resistor นั่นเองนะครับ สำหรับ resistor เราสามารถวัดสลับด้านแบบนี้ได้นะครับด้านไหนก็ได้นะครับ แล้วก็อีกย่านวัดหนึ่งก็จะเป็นย่านวัดค่าความต่อเนื่องนะครับถ้าหากว่าสายไฟไม่ขาดนะครับมันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้มีเสียงมีไฟนะครับ แต่ถ้าสายไฟขาดหรือว่าสายไฟคนละเส้นมันก็จะไม่ขึ้นอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้คือถ้าสายไฟไม่ขาดนะครับแต่ถ้าเป็นสายไฟขาดมันก็จะไม่ขึ้นอะไรสักอย่างเงียบกริบนะครับอ่านะครับสายไฟขาดอยู่ และเราสามารถที่จะเอาไปเช็คพวกฟิวส์ต่างๆได้ด้วยนะครับว่าฟิวส์ตัวนั้นๆเนี่ยมันขาดหรือเปล่านะครับก็คือถ้าไม่ขาดเนี่ยเสียงมันจะต้องดังแบบนี้ เอาไว้เช็คพวกสวิตช์นะครับว่าสวิตช์ยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม สำหรับฟังก์ชันการใช้งานถัดมานะครับกดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการวัดเฮิร์ตซ์หรือว่าวัดความถี่นั่นเองก็เป็นความถี่ไฟบ้านไฟกระแสสลับนะครับในบ้านเราก็จะใช้ไฟที่ความถี่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ อ่ะก็ถือว่าถูกต้องนะครับขึ้นมาห้าสิบเฮิร์ตซ์ และย่านถัดมากดฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้งนะครับจากย่านวัดเฮิร์ตซ์ก็จะมาที่ capacitor นะครับ สำหรับ capacitor นี่ก็มีหลากหลายประเภทนะครับทั้งที่อยู่ในพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับรวมถึง capacitor พัดลมแบบนี้นะครับก็วัดได้เพราะบางทีค่ามันลดนะครับหรือตัว capacitor ไม่ดีเราสามารถเช็คได้ และก็ capacitor ของแอร์นะไม่ว่าจะเป็น cap run cap start สามารถเช็คได้หมดเลยนะครับ สำหรับย่านวัดถัดมานะครับก็จะเป็นการวัดไดโอดนั่นเอง สำหรับการวัดไดโอดนะครับเวลาเราวัดเนี่ยเราจะวัดสองครั้งโดยสลับด้านกันนะครับ มันจะขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ขึ้นครั้งหนึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือไดโอดใช้งานได้ดีเป็นปกตินะครับแต่ถ้าหากว่าวัดสองครั้งไม่ขึ้นสักครั้งไดโอดก็น่าจะขาดนะครับ หรือถ้าวัดสองครั้งขึ้นทั้งสองครั้งไดโอดก็น่าจะช็อตนะครับ กดฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมาที่โหมดไลฟ์สำหรับโหมดไลฟ์นะครับเราจะถอดสายสีดำหรือว่าสาย common ออก จะใช้อยู่แค่นี้นะครับลักษณะการเอาไปใช้งานก็คือจะใช้งานเหมือนกับไขควงวัดไฟนั่นเองก็คือจิ้มไปในรูปลั๊กนะครับหรือว่าสายไฟเพื่อเช็คว่าเส้นไหนเป็นเส้นลายเส้นไหนเป็นเส้น neutral นั่นเองนะครับ สำหรับโหมดนี้ก็คือมันจำเป็นที่ต้องไปสัมผัสกับโลหะหรือว่าทองแดงที่อยู่ด้านในนะครับ จะไม่สามารถใช้แบบ เอ็น ซี วี ได้นะครับถ้าอยู่ในโหมดไลฟ์แต่กลับกันถ้าอยู่ในโหมด เอ็น ซี วี เราสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับก็คือใช้เป็นแบบ เอ็น ซี วี ก็ได้หรือจะใช้เป็นโหมดไลฟ์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับถ้าหากว่าอยู่ในโหมด เอ็น ซี วี นะครับ กดฟังก์ชันมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมาที่ย่านวัดนี้นะครับสำหรับย่านวัดนี้ภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกว่า Phase Sequence Detection หรือเครื่องวัดลำดับเฟสไฟสามเฟสนั่นเองนะครับ เพราะในระบบไฟสามเฟสเนี่ยจำเป็นที่ต้องทำการตรวจลำดับเฟสนะครับ เพราะถ้าหากเกิดการสลับเฟสจะทำให้โหลดประเภทมอเตอร์เนี่ยหมุนกลับทิศทางได้ หรือมีผลเสียหายอื่นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้เครื่องตัวนี้นะครับไปวัดลำดับเฟสได้ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะทำการตรวจจับว่าในระบบไฟสามเฟสเนี่ยมีการเรียงเฟสอย่างถูกต้องหรือไม่นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมอาจจะไม่ได้ลองให้ชมกันนะ เพราะว่าไม่มีไฟสามเฟสให้ลอง เพราะว่าไฟที่ใช้งานภายในบ้านทั่วๆไป ก็จะเป็นไฟหนึ่งเฟสนะครับ ดังนั้นแล้วอันนี้อาจจะไม่ได้ลองให้ชมกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาก็เป็นภาพรวมการใช้งานของ multimeter ตัวนี้นะครับ GVDA GD หนึ่งศูนย์เก้า นั่นเอง เป็นการสาธิตเอามาใช้งานให้ชมกันแบบคร่าวๆนะครับว่า multimeter ตัวนี้สามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากได้ไว้ไปใช้งานก็สามารถสั่งเองได้เลยนะครับ ผมใส่เป็นลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อได้จากลิงก์นั้นได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ